หนึ่งสองสามสี่หาหรุกแล้วถักัดครบมาเด้อพี่น้องมากินหวานมะขอนอะสบายดีพี่น้องมือน,นียามคำคำแลงๆทุกคนรชพาชภาพพี่น้องไปหาซับอน่องใหม่นะบ่หัวซีมีหรือบอ่อยากกินต้มนางใหม่ก็ปุบบนแมงดาทุกคนเดี๋ยวไปหานางใหม่ก่อนนะก่อนจะปวนแมงดาปะ เเสียมาพี่น้องรับุงลอยเสียประมาณเอย่างเนาะกิคือจะอนลกมาใหม่ว่มือวานมหาันก็เพิ่มหาก่อนละ นอนวะจ๊นนอนได้องาไม่แือแข็งแท้ตอนกลางลมนอเต็มทุนัหากระยากพี่น้องนันสื่อกันง่ายแต่เบดเงิน้อ่แป๊บเดียวนึพี่น้องสิพอตบเราเออข้างใน้านเห็นด โอ้เหนื่นอยหน่อย,อายขาวนองแหลยนองบักใหญ่บักใหญ่เลยหน่อย,อยมันจะดับมันแหงแหละนี่นองขาวต่องแบบนี้หน,น่อยแหงน,นี่เดี๋ยวคองไปไปลาไปอุบไปเลยพอตกเนาะ ตะกกใหม่เจาะน,นะครับม,มูลแรงมาหากระพอได้กินแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเอาไปต้มกินกระปุลแมงดาพอกันมือนเสาะปะขมือกันพไปลอง,งอเดี๋ยวสิตม้มน้ำใหม่ทีเอาหามาได้ลนะทุกคนเนี่ยฝ้ายผูกแขนกระตา <c oughs> ลงไปได้จังได้กระตามานต้องมีผ้าบุกแคนอัดไว้ต้มขามคืนเลยพี่น้องเบื่อนสาวเพื่อจืดเนาะต้มแล้วใหม่ซุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะปิ่งปลาดุกก่อนเนาะแดดปลาดุกนามาประมาณจีหาโต้เลยปลาดุกน้อยปลาดุกปีนี้ถ้าก็ง่ายมากินข่าวอยู่เที่ยงนาทุกคนโอ้ปิ่งใหม่เดียวนะกับพอ่อไล้เนาะเดียวนา,าย สองหีไปบเดียวมนองหิบไปก็เท่านนตัวน้อยเปีนไปดูยันไฟแตกกันเวลาเกือก็ไปถือกันแล้วมันผมงใส่กันเอยมันแตกมันผงใส่กัน คือบังไฟจับดาจับอะไรจะคือหมือนปิีงเลยทุกคนปิีงปลาดุกหน้าน,นสียบแน่นอนพี่น้องเดี๋ยวปิีงปลาดุกไหววบ้าไไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแมงดามากี้แล้วพี่นอ้องด้วาแมงดามาปิ่งแม่แสนแมงดาเข้ากับเบิ้งเบิ้งเจ๊ตัวพี่น้องหกตัวเนาะนี่แมงดานาะแมงดานะพี่น้องหาห้าซื้ออยู่ตลาดให้เลือกเอาตัวหน่อยเพราะว่าแมงดาตัวหน่อยจะเป็นตัวผู้แมงดาตัวผู้จะมีความหอม ตัวแม่น่ะสิบหอมเลยต้องเหลือ,อเอาตัวหน่อยบอมจะต่างกันน้อยนึงปิ่งเอาเลยพี่น้อยเป็นแ <c ười> มงดาม่อยามนตอดมือเลยแมงดาตอดมือนซจำกับแม่ง,งอดตอดกูได้แมงดาเขาหนึ่งสองสามสี่หาหกนี่คือแมงดาเนาะทุกคนมืันนี้เราเสียดเมนู ป่นแมงดากินกับต้มหน่อไม้กินกับหน่อข่านาะทุกคนเป็นเมนูแซ่บมีผู้ใดมกักคือสลัดคือบอกนาะทุกคนมากินน้ำกันเนาะเจ้าสิปิงเลยจี๊ดเอากะไรเด็ดกดดพี่น้องตลอดว่าจี๊ดบัวหอมตัวปิงเหาอ,อปิงกับปลาดุกเลยป่นใส่กับปลาดุกกระไดพี่น้องแต่เอาปลาดุกเอามากินกับป่บนแมงดาปีงป่นเฮ้ยปี๊งอะไม่หนึงเดี๋ยวสิไปเอาหวับวบัวมาจีก่อน พี่น้องมอาหอนหนานางงวนลายดีจะทงนานะแปลว่าย่ำนี่นะเขาหวานกาดไปหน้าผุนันกะไรมาพี่ไปหน้าผุนี่กะไรมาพุนพุนแล้วพี่น้องบัตรดำนาเขา,จาจเจิเสิ่มพูกอีกประมาณกาการ์อยพี่น้องอาทิตย์หนึ่งหรือครึ่งเดือนนี่แหละกาว่าบางทีก็ว้ก้อนนันเ <c oughs> มื่อนี้นะฝนตกอยู่แต่ว่าตกแหงง่วนลายทงนาเขาบนนาเขาบ่มีกาดีพี่นี่จะตกาหลายเลยพี่น้องนาเขายงบ่ทันได้กาสอง จีดำยูบดได้ไหมนี่สุขแล้วทุกคนสุขแล้วถ้ากัดโกเหลืองไปหาวนีกินพี่น้องมันหายากแหง <c oughs> ถึงมันสีดำแต่กระเสียบเพื่อกาพี่น้อง okay. น้องปีงแมงดาแล้วทุกคนเดี๋ยวสิลวหนอค่ะนอค่ะบ่ได้เลยนอค่ะเอาลายขนาดเลยยพ ช่วงนี้อยู่ตลาดพี่นองงอาา้องเนาะค่าไล้ไล้มูนี่กินอาหารอยู่ตลาดเด้อทุกคนโมเมนต์เราทำมาเองได้หามาเองนี่แต่วพักบัว <c oughs> นี่พี่น้องอมาแข่งนะกินดิบกระเสบทุกคนแต่ว่ามืูนี่เขาเส้นลวกเนาะกินชุก,กเลเยพี่น้องบงคักแล้วนะไปจะขึ้นทรมานเจ้าของแห้งทุกคน โอเคเดี๋ยวหลักจะเอาพาหมอมาไปก่อนเฮ้มาไมได้หมอีกไปยเลยเนาะยังหอนะอบอุ่นทำได้ขนาดกระป้อมกายังมาอยู่น้ำเน้ยจับไดเสยก้มือก้มอก้มมือก้มือเอปเรียบร้อยใจบังดูเป็นกระป้อมกาตัวใหเอ้ยไปจุกลาทุกคนนี่คือแมงดากับปิกรดุกนแล้วจิ่นแต่แมงดากับปัอหอมพี่น้องผู้ใดเคยจีกอมนี่ก็นาไปจี ก็ได้เห็ดแจ่วนะแซ่บย่างชิ้นโป่งพักเนาะพักหลวกกระซูบละทุกคนเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่ากินแล้วแซ่บพี่น้องก่อนเป็นเจี่ยวกับผักหลวกเนาะเดี๋ยวแจเมนูสุขภาพคุณแด่มักกินผักมวลที่ดิบกะแหละวะพี่น้องว่าคันได้ง่ายจะครึ่งมวลเดี๋ยดิเมื่อไหร่นี้คันไดปานี้ง่ายทุกคนวันนีมีลา หล่อคนนึงนอนคนเสียงนอน่อเศร้าภาบรรยากาศนะขนาดนขนาดฝนตกนะทำบุญมาตกก็รู้สั่เด๋อนะฟอมหอนหอมเลยนะลเนาะจีนมันละหอมมา่อกอย่างเลยข้าบริจีมาพริกเลยพี่นอ้องข้าวเสียบมาพริกป่นใส่มันจังสูตรใหม่หองบวัว ใส่เกลือกับแป้งนอนลงไปทุกคนใส่แมงดาลงไปทุกคนตั้มแมงดาให้หมุนก่อนไปแหลกพี่น้องหอมบวบแมงดาตุ้มแมงดากับแมงแขรงโดยแสบปุกันพี่น้องทั้แมงแขรงเนี่ยหอมพี่น้องแมงดาจะหอมแต่แมงแขรงจะออกมันๆแมงมีลายไปกึนแมงหมีเพี่น้องเพียงหน้าแมงหมีลายใครมีวิธีกำจัดแมงหมีกระบอกมาเลยพี่น้อง แต่ว่าเอา,าแบบเผาเทียงเทียงมีผายหยานันั่งมีไรเนาะแต่ว่าคอดีอะคือมันเย็นแหละคอดีแล้วก็ขอเสียเนาะขอเสียยังหาบมเห็นพี่น้องขอดีไรขอเสียอเอสียขสยหาบาาากก็จะเหล็นก็ต้องไปอยืน,เ,นยเดิน,นเนาะคือเสียมไปน,ำน,น้ำเห็นหลดพี่น้องขอเสียเราแย่งแต่ทุกคนเคยเผากาศแบบใส่งัวนนะก็จะกวซึ่งง่วนจะไปกิน หอมที่เขาจี๋เนาะใส่ลงไปเลยไม่มีลายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแมงวันเดินกระตั้มด้วยผิกแหงผิกขัวเปรียบเสมือนแก้วนะพี่น้องแมงมีนะนะ ระเบียงเพียงเกลียยมาสัพอดิจับมาแสบโคกใหม่นจะบอเห็นอ mm ะไรคือโคกดินน่ะทันชีชิมันก็ยังแส่บทองหอมหอมไปจนหอดเดือนหอดดาวหอมมาเทวดาเทวดาบ่งคลิปอยู่วันนี้ คนแมงดาสูตรเขาตาตาเป็นแสบแมงดาหกโตเลยนี่้ายๆก็แจ่วบ้องแม่ชื่อหอมหอมคนละแบบแตาเกองมีลำาไยเหีียด้วยหอมแล้วลวทุกคนน้องใหม่นมที่เราต้มไว้เมื่อคืนเจือดแล้วได้พี่น้อง แสีบสุดก็คือตบมะเขืออะไะพี่น้องมะเขือพวงหรือมะแขงมะบานเหยอร้านบอรประสานกระตุนกำลังเฮียนบอกพี่น้องพอดีเป็นอยากเรียนมักันสไลเดอร์ในเทียงนี่โด,ดขึ้นโดดลงป,ป้าเปียกเขาไม่ได้ปี เนีกินมันสดกรสีอรอยจริงนะแม่นว่าแมงมี่ลายเลยเนาะแล้วแล้วพี่น้องไปตะแสีบบนทุกคนมาเด้อมากินข้าวทำกันแมงมี่ลายพี่น้องมือนี้นะนี่เมนูเปื่อสุขภาพสลัดมากๆแกเสบสุดก็คือแจ่วกับหน่อคากับต้มนละไม่แล้วก็ลวกมะแข็งที่สุดก็คือปนแมงดาในทุกคนโอ้ไข่หางเียมาเด้อพี่น้อง ซีมก่อนหมูก,ก่อนมันจือจุกเขาจะ้องเราหิวเขาแห้งท่านบอปันเขาซีมจะหอูหูรสาก แซ่บเราบอกป่ะจบเนี้ยเราจิ้มกันดีดีเก่าอืมแล้วก็ไปแซ่บดีดีเด่ะมันแบบว่าหอมหอมเผ็ดๆนิดนึงเป็นเปไนเช็นเป็นชาวเมืองเหนือแซ่บหรปอบองล่างฮะแซ่บกูมา แค่หินราต่างเลยนเก่านเราดุกหน่อยมันออกจากมันต่งมาได้พี่น้องมันติดกินักม้อลมาหมักมางชิวานใ่มักหม้อรแล้วไปกินักหม้อ้าวพีบเขาเขาเด้อพี่น้องเียมากินปลาดุกหน่อยได้ลได้แไรูดไล่ะไงได้รูดไล่ะานหมกน้ำใหม่ไูกใช่ป้ครับหมกน้ำใหม่บเ แก้แค่นี้ได้ป่ะฝนมันดายตมจหวานผมบอกเอ้ยต้มใหม่หวานอะไนี่ของหวานนี่จะบ่เออต้มตุ๋นเอาลงมาตุ๊เอาลงมาตุ๊ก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 ตตกกตุ๊กตุ๊กกตุ๊กตุกตุ๊กตเ๊กก บ่เห็นบ่เห็นเห็นแถบเนาะผอนมยใครกดใครใ่เบสเยยุ่มตะกอังถล่กองยดรเตียงหรอเอากล่องมาต่างยู่เด้วแต่เอาตะกลอาเตรียมไแบบตะกองต๊ะการเลือมั้ยนะ่ก็แ่ยังบอกหัากันได้ยังบอกิเ็น มันเก่ากันเด้ต้มน้ำใหม่กับปุลแมงดาจิ้มมองนอค่าก่อนนอค่าเขาอะนอค่ายานอนรับกินระรับดีกินมันกินระรับไปพวกอะเจอใครมาวันจะเห็นวิยาเอายาทำนอไปเนาะพี่น้องกินข้าวแล้วพวกเนี่ยร้านเลรียญชัยเด้อผู้เดียวตะลุดอันตะกี้หน้าตังตัวนี้เอาไปตังถ่ายคลิปกินข้าวกัจชาแปรมาแล้วล่ะค่ะกันตากฝนราคามันออกก็เลยมาให้นั่งกินมาตะลุดเต็ม สุดๆดละชีวิทแต่สำนียก็มีความสุขแล้วน้องจริงเนาะแนวปูก็เป็นผาแง่งเด็กพี่น้องแสร็จตอนไหนปูอิ่มกำล้างหมอแถบเยอะเกี่ยงเกี si ่ยงพี <Vikings. S 1> <forever. c oughs> ่น้องเกี่ยงแล้วจะ่าบอกก็ปล่อยไปกินแล้วก็กินปูอิ่มกันจ้างแต่แมังมนีหลายผวดเนาะ กินขาวแล้วเลยพี่น้องมาซิมมะขอ,อน้ากันทุกคนผู้ใดเคยกินมะขอหวานหวาน,วานบเสือเราจะชิมมไปเบิ่งเนาะอันนี้นะมะขอหวานนี่แล้วพี่น้องรับบได้ตัวเป็นมะข้อี่ว่ามีรสชาติหวานแทบิบผสมเลยแต่ว่าฮาต้องมากินกับปลอยแจ่วคือเก่าพี่น้องนี่เตาจะจิ้มไมเบื่องเด้อปกติกินมะขอตาหวานเนะาะแ่บสมหนหนึ่งกระหันมีความหวานฮัซสือมาตลาด ี่น้องขอบใจไหมค่ะลายเด้อเพิ่นแถมให้่บ้านลายาหนึ่งขอบใจเออลายเดิ้เดี๋ยวตีแกะก่อนมะ <า S 1> ขือด้านน้ำเช็คเเนาะ,ะกระบ,บังมันหวานเจาจะเอาในไว้ปลูกเลยมะข่าหวานนี่ถ้าวห้าปลูกแล้วมันยังสีหวานคือเก่าอยู่วะนนี่ <โอ S 1> พี่น้องเขาเอิ่นมะข่าลอยแจ่วเนาะแกไว้เอาไปปลูกไปเด้อมะข่าหวานมาแล้วน้ำจะมาเป็นน้ำมะข่าแน่นพรเป็นหนาม ขอปกติไม่รสั์สมแห้งเลยทะกคนสมคือบักนเนาวยแต่ว่าซิวันน้อยๆหนึ่งแน่ทมันซุกแต่วันนี้มันหวานเลยนะพี่น่องมัมีความสม,มเลย่ลายเติมเนะสน้สกนรแดกลงไปเลยอย่างนี้เพิได้งจะฝานาชิเอนก่อนตอนเป็นเวดาบ่าวปาจะเขาขวบพี่ขขพน้องใชได้นะ ว่านลยก็บม่ได้มือเป็นมาใส่หรว่าโอ้ยลงตากก็ใส่แล้วตาลใสจยุตาความเผ็ดกระล้นเลยพี่น้องมันมะข่รอยแกวพี่น้องไปตาแสบเนาะพี่น้องมะข่หวานทุกคนบรต้องเค็ดแขลบเด้อซีมึงดูตากรองเอ้ยซีมึงดูตาแปะ่ะพี่ให้ตัวเองซีโยโย่คือคำใหญ่แต่แปะเกรงยา น้ำลายแตกสุดๆอันหวานบ่ดหวานน่มจุ่ม้วก็ศอ่อนๆพอดีกินเลยน้องกินแล้วต้องซีมแต่พี่น้องบอกกะก็บเชิดทอปอันเยอะหวานดีหวานเนาะทุกคน ตุกคนเวลากินมะขอนกินเบิดอันนี้มันวินเบิร์ตนนกระโก็ได้แต่ว่าในมันต้องคลายออกมะขอนี่กินแซ่บพี่นอ้องแต่ว่ามันอยากตอนคลายไนมันเนาะเยอะกว่ากินแฉบกระโนนตามคนที่กิแน่นไนมันคายถีบปีนอ้องแต่ว่าเอาเอาไปปลูกก็ได้เย,ยินแฉนสองซาเปฟฟังไว้ทีกินาะ กินชื่อแบบมะรผาเปรี้ยวมะเผาคอหวานกอดสิลงนะมึงเนี่ยพี่น้องคดขี้อ่อนแหงนะมึงเนี่นอยอ่อนเยอะขี้อ่อนอยู่นะน,นี่นะเขาเอ,าอ,อิ่นอ่อนบ่เอ๊แอบเบลอีกขยับมือนีละพี่น้องอารมณ์ดี <c oughs> อารมณ์จ <c oughs> ติ๊ก่อาหนังากพาไปชื่อแต่ขนมนะจริงเนาะบ่หอโตะติดใจ มาเด้อพี่น้องมากินสมมะข้อแก้วสิ๋วสมกับ่แม่นนวานมะข้อเป็นยังขึ้นหวานมะข้อมะข้อนวลหวานทุกคนเสื้อมาตะตลาดเลยค่ะว่าซิมโลดซิมเบิ่งผลหวานดีดีก็เลยสอยเราสามสิบพันผลก็เลยแถมขอบใจหลายๆเด้อเอื่ยอืมมาแกะแกะยาแก้พิษทานตะวันกวงแ้่อยาก คิดละต้องรับตากินมาก่อนไปยังไงก็ตัวอื่นในแข่งเ้ข้าอโก้อขับดท้ายมูจับอนนี้กินรับนัวขมบานบนกันเลยถึ่งจำรมอะไรเน ทิศเขาอิ่มแล้วทุกคนมาขอกับอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณกอบใจหลายๆทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย